กระโปรงตัวนี้สามารถตัดความยาวขึ้นได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ แต่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ตรงบริเวณชายกระโปรงเนี้ยเขาจะมีเชิงอยู่ เชิงพวกนี้ค่ะ มันจะมีความสวยงามอยู่นะ เราค่ะไม่สามารถตัดจากชายเนี่ยขึ้นมาได้เหมือนกันกับกระโปรงทั่วๆไปเนาะ ตัวนี้นะคะ เราจะทำการตัดต่อจากส่วนด้านบนลงมานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพวาดที่เป็นลักษณะของกระโปรงเมื่อกี้เนาะ อันนะคะได้วาดให้ดูแบบโครงสร้างคร่าวๆก่อน เพื่อให้เห็นภาพว่าเรานะคะจะแก้ไขอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปเนาะว่าตัวนี้เขาจะมีเชิงที่มีความสวยงามอยู่แบบนี้ ไม่สามารถที่จะตัดจากชายขึ้นมาได้ และไม่สามารถที่จะตัดต่อนะคะ ตรงชายตรงนี้ขึ้นมาต่อได้ เพราะว่ามันจะไม่สวยเลยค่ะ มันจะเห็นรอยต่อที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตรงบริเวณด้านล่าง เวลาที่เราจะแก้เนี่ย เราจะพยายามแก้ให้เหมือนของเดิมมากที่สุด มีรอยต่อนะคะ น้อยที่สุดตัวนี้ค่ะ เราจะตัดชายนะคะ จากบริเวณขอบเอวค่ะลงมานะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะต้องทราบก่อนว่าเรานะคะ จะตัดความยาวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตัวนี้นะคะ วัดค่ะโดยรวมของกระโปรงตัวนี้ได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้าต้องการให้เหลืออยู่ที่ สามสิบ นิ้วค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นความยาวโดยรวมนะคะ หลังแก้แล้วเนี่ยจะต้องได้ สามสิบ นิ้วเป๊ะนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนาะ อย่างที่อันบอกไปว่าเราค่ะจะต้องรู้ความยาวของกระโปรงที่เราจะต้องการ แล้วก็จะต้องตัดอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ที่อันอธิบายไปก็คือ เอ่อ ของเดิมวัดได้ที่ สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ให้เหลืออยู่ที่ สามสิบ นิ้ว ก่อนอื่นค่ะ ให้เราวัดมาดูก่อนว่าวัดจากโยงสายวัดนะคะ จากด้านบนลงมาเลย ตอนแรกเนี่ยที่อันวัดได้คืออยู่ที่ สามสิบเจ็ด ลูกค้าต้องการ สามสิบ ก็คือพอหลังจากวัดแล้วเนี่ย สามสิบ มันจะอยู่ประมาณเท่านี้ อันนี้สมมตินะคะ จะอยู่ที่เท่านี้ ทีนี้ค่ะ เรารู้แล้วว่าเราจะตัดออกนะคะ อยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เราก็ลองดูก่อน เพราะเดี๋ยวยังไงค่ะ เราจะต้องเผื่อด้วย เผื่อไปนิดนึงนะคะ เผื่อเย็บด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เราจะตัดความยาวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นิ้วเนาะ ทีนี้ค่ะ เรารู้แล้วว่าความยาวที่เราจะตัดออกอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ เราจะเลาะค่ะ ส่วนของขอบเอวตัวนี้ออกก่อน อ่ะ พอหลังจากที่เรานะคะ เลาะออกมาเนี่ย มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ คือตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นซิปหลังนะคะ พอหลังจากแยกขอบเอวค่ะ ออกมามันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบเอวตัวเนี้ยก็คือจะติดซิปข้างหลังอะค่ะ ติดยาวมาเลย อันนี้เป็นซิปนะ ซิปที่ติดกันกับขอบเอวค่ะ ส่วนกระโปรงตัวเนี้ยพอหลังจากที่เราค่ะเลาะแยกออกจากในส่วนของของขอบตรงนี้นะคะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็จะเป็นแถบแบบตรงแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระโปรงแบบจีบทวิตนะคะ หลังจากแก้เสร็จเนี่ย เราก็จะต้อง อ่า ทำการจับจีบนะคะ ให้เหมือนเดิมกันกับของเขาเนาะ อ่า นี่ส่วนของกระโปรงนะคะ จะได้แบบนี้ อันนี้คือส่วนของ เอ่อส่วนของด้านหลังเนาะอันนี้คือส่วนของส่วนของเอ่อขอบเอวนะคะแล้วก็ซิปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันขอแยกแยกไปก่อนให้เราทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะ ทีนี้ค่ะส่วนของตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะวัดลงมาอยู่ที่เจ็ดนิ้วให้เราค่ะวัดจากตรงนี้นะคะลงมาก่อนให้ได้อยู่ที่เจ็ดนิ้วแต่ว่าเรานะคะจะไม่ได้ตัดที่เจ็ดนิ้วเป๊ะเพราะว่าเราจะต้องเผื่อเย็บด้วย นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะอันจะเผื่ออยู่ที่ หกจุดห้า เผื่อแบบอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะในการเย็บขอบด้านบนตรงนี้ ตรงนี้นะคะอันจะวัดจากขอบเอวค่ะด้านบนนะคะลงมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ก็คือเราจะต้องให้เหลือด้านบนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะ อ่ะโอเค เหตุผลนะคะที่เราเนี่ยจะต้องเลาะขอบเอวตรงนี้ออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าขอบเอวด้านบนนะคะยังมีจีบแบบนี้อยู่เนี่ยค่ะเราไม่สามารถที่จะวัดได้เพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นแบบรอยย่นๆใช่ไหมคะไม่สามารถที่จะ วัดในขณะที่จีบเนี่ยยังอยู่ได้ฉะนั้นเราต้องคลายจีบนะคะออกทั้งหมดก่อนแล้วก็วัดลงมา ตรงนี้ก็คือวัดอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะแล้วก็ขีดเส้นเลย ขีดเส้นเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะอันก็จะตัดนะคะส่วนด้านบนออก ด้านบนคือตรงนี้เนาะเพราะเราค่ะวัดลงมาแล้วอยู่ที่ หกจุดห้า ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องเผื่ออะไรแล้วเพราะว่าเราเผื่อด้านบนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะก็จะได้อยู่ที่ประมาณอย่างนี้ อ่ะ นะทีนี้ค่ะอันนี้คือส่วนของขอบเอวขอบเอวตรงนี้เราจะไม่ยุ่งนะคะเราจะแบบให้เขาเนี่ยค่ะอยู่เหมือนเดิมเลย นะคะอ่ะทีนี้ค่ะพอได้ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็ทำการย่นจีบนะคะตามแบบของเดิมค่ะ ตามแบบของเดิมก็คือตัวนี้เขาจะจับเป็นจีบทวิตใช่ไหมคะ จีบทวิตเราก็จับจีบก่อนค่ะย่นจีบให้มันแบบ ให้มันได้ตามสเกลของเดิม มันก็จะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้เลยจับจีบให้เรียบร้อยก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยมีซับในด้วยก็คือ ดูก่อนว่าของเดิมเนี่ยเขาเขาทำมาแบบไหนอย่างตัวนี้นะคะเขาจะจับจีบทวิตแค่ในส่วนของด้านนอกส่วนของด้านในนะคะก็เป็นซับในแบบธรรมดาเลยอันก็คือแค่ตัดจากความยาวนะคะด้านบนเนี่ยลงมาแค่นั้นเองสำหรับตัวที่เป็นซับในนะอ่ะทีนี้ค่ะส่วนของด้านล่างเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้ค่ะส่วนสุดท้ายของด้านบนเนี้ยเรานะคะก็แค่เอาขอบเอวเนี้ยค่ะมาเย็บนะคะกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะคะด้านหน้าก็คือ วางในส่วนของด้านหน้าเหมือนเดิมส่วนด้านหลังค่ะก็วางส่วนของด้านหลังแล้วก็นอกแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยด้านหลังมันมีซิปใช่ไหมคะก็ใส่ซิปกลับเข้าไปค่ะ คือตรงส่วนด้านหลังตรงเนี้ยพอหลังจากที่เราค่ะ ตัดตัดความยาวจากข้างบนใช่ไหมคะลงมาเสร็จแล้วเนี่ยตัวซิป ตัวผ่าเดิมของซิปนะคะมันสั้นเราจะต้องผ่านะคะลงมาเพิ่มเติม เพื่อให้ เย็บซิปค่ะกลับเข้าไปได้ตรงนี้นะคะแค่นี้เองขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่เย็บซิปกลับเข้าไปแล้วก็เดินเส้นเย็บกดนะคะบริเวณขอบเอวแค่นั้นเองค่ะวิธีการก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการ ตัดความยาวกระโปรงค่ะ ตัดจากข้างบนนะคะ อันนี้ด้วยความที่กระโปรงเขาจะเป็นแบบจีบทวิตใช่ไหมคะ มันจะมีขั้นตอนที่จะต้องมาจับจีบตัวนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าเป็นกระโปรงทรง A อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ขั้นตอนจะไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ พอเราเก็บความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะต้องตีเกล็ดเพิ่มมาอีกแค่นิดหน่อยแค่นั้นเอง เก็บทรงแค่ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้มันเข้ารูป กันกับขอบเอวตรงนี้ค่ะ จะได้เย็บประกอบกลับเข้าไปได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเป็นวิธีการนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะ เดี๋ยวไปดูภาพ after ค่ะ ว่าหลังจากแก้นี่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย